ไม่รู้มาก่อนคู่รักหมื่นล้านเคยรักกันแบบหลบซ่อนเพราะไม่อยากเป็นข่าว เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานจนสร้างครอบครัวมีทายาทด้วยกันระหว่างนางเอกสาวริต้าศรีริต้าเจนเซ่น ณรงค์เดชและสามีไฮโซกรณ์ ณรงค์เดชมาพร้อมกับทายาทที่น่ารักน้องกวินโดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวโมเมนต์สวีทของคุณพ่อคุณแม่อยู่บ่อยครั้งนับว่าเป็นชีวิตดีๆที่ลงตัว perfect จนใครๆก็อิจฉาแต่กว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กันขนาดนี้รู้หรือไม่คะว่าพวกเขาเคยคบกันตั้งแต่เด็กแต่ข่าวไปไวมากเป็นข่าวดังจนต้องลดความสัมพันธ์เหลือแค่พี่น้องแต่พอกลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้งก็กลับมาคบกันแบบเงียบๆไม่บอกใครเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ต้องหลบๆซ่อนๆถึงขั้นที่ไปเที่ยวที่ไหนไปต่างจังหวัดต้องจองไฟล์บินคนละไฟล์เพราะไม่อยากเป็นข่าวเลยล่ะค่ะและกว่าทั้งคู่จะปรับจูนเข้ากันได้นั้นก็ทะเลาะกันมาหนักพอสมควรจนในทุกวันนี้รักกันสุดแฮปปี้มีโมเมนต์หวานๆให้ได้ชมกันอยู่บ่อยครั้งทุกโอกาสทุกเทศกาลเลยล่ะจ้า